เข้มหัสวีร์ ช็อก แฟนคลับถึงหอบครอบครัวเข้าบ้าน ทำเอาพระเอกหนุ่มชื่อดังเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล หัวร้อนขึ้นมาทันทีหลังมีคนที่อ้างว่าเป็นแฟนคลับ ยกครอบครัวเข้าไปนอนในบ้านคุณตาคุณยายที่ต่างจังหวัด แถมต้องปลิดซ้ำเจอด่าลับหลังไร้น้ำใจ หลังเชิญให้ออกจากบ้าน พื้นที่ส่วนตัวผมมีแล้วมันก็เพิ่งเกิดเรื่อง กับตัวเองพอรู้สึกว่าเป็นคนใจดีหรือให้ความรู้สึกกับคนรอบข้างมากๆ จนมันเกิดเรื่องเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มีแฟนคลับผมก็ไม่ได้รู้จักเขา ผู้จัดการก็ไม่รู้จัก แอดมินก็ไม่รู้จัก ไปที่บ้านผมที่ต่างจังหวัดเขาเคยไปทำบุญ 3-4 ครั้ง แล้วก็ขอเบอร์คุณตาผมเอาไว้ แล้วเขาเข้าไปนอนในบ้าน ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยพี่ บ้านนี้มันคือพื้นที่ส่วนตัว มันไม่ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าชื่นชอบผมรักผมอยากจะ support ผม มันก็ไม่ควรที่จะไปถึงที่บ้านขนาดนั้นหรือเปล่า แล้วแต่คุณตาคุณยายก็เป็นคนที่ใจดี มันค่อนข้างที่จะไม่มีมารยาทหน่อย ไม่มีความเกรงใจหน่อย ผมก็เลยให้ผู้จัดการโทรมาแจ้งว่าขอไม่นอนบ้านผมได้ไหม แค่รู้จักผมก็ไม่โอเคแล้ว เพราะมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง ขนาดญาติบางครั้งเขาก็ยังไม่กล้าเข้ามานอนบ้านผมเลย เขาแค่มากินข้าวแล้วก็กลับ พอออกไปปุ๊บตากับยายผมกลัวว่าจะโดนด่า หลานไม่โอเคกับหลานนอนร้องไห้อยู่2 คืน ผมก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าสรุปเขาไม่ได้นอนค้างคืน แล้วพอออกจากบ้านไปตื่นเช้ามาไปว่าตาผมอีก ไม่ได้ด่าต่อหน้านะ แต่ด่ากับพระบอกว่าตาผมไม่มีน้ำใจให้นอนบ้าน ผมก็เอ้ยตอนแรกผมจะแจ้งให้เรื่องนี้ให้ใครรู้ แต่พอมันมากระทบตาผม แล้วคนในหมู่บ้านมองว่าผมใจดำ ผมก็เลยรู้สึกว่านี่มันคนละส่วนกันแล้ว ผมไม่โอเค ก็ต้องขอพูดหน่อย บางทีความเกรงใจในพื้นที่ส่วนตัวมันก็ควรจะมี ให้เกียรติการมีมารยาทและพื้นฐานในสังคม